มารับแสนดีครับทุกคน ฝนตกนะครับ
จุดหนึ่งน้องโบตันน้องฮ่องเต้ครับ
โอเค
น้องโบตันน้องฮ่องเต้นะครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะได้ถือให้หน่อย โอ้ยคนนี้นี่คุณพ่อคะกระเป๋าน้องสลับกันกับเพื่อนตอนอยู่ห้องนี้นะคะ
ว่าจะให้นั่งหลังมานะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนให้นะคะ
อ๋อ
เห็นคุณครูเขาแจ้ง
ครับ
จุดสองน้องคัพ
น้องอะไรครับ
น้องมาวินค่ะ
เค้กปสามครับ
ห้องเดียวกันมาวิน
น่ากลับ
น้องคัพ
ใช่ไหมมาวิน
แล้วใช่ไหม
เค้กปสามครับ
ปหนึ่ง มาวินกับพี่อหนึ่งค่ะ
กลับแล้วเหรอครับ
กลับแล้ว
โอเค
เหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนให้นะ
อ้าว เหรอลูกกระเป๋าสลับเหรอ
โอ้ยคนช่วยอันนี้
แล้ว เอาพรุ่งนี้ก็ใส่ของมาใส่ถุงมาเลยใช่ไหมครับ โอเคเชนดี
พูดไปแล้ว
ครับ เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อไออันนั้นให้ใหม่นะแสนดี เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ
แค่นี้ได้แล้ว
รัดเข็มขัดให้นะ โอเค โอเค
เดี๋ยว
รับมาแล้ว ไหนดูสิแสนดี ลืมกระเป๋าเหรอลูกฮะลืมกระเป๋า ลืมกระเป๋ากับพี่อนุบาล พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ใส่ถุงมานะ ไม่ได้ใส่กระเป๋ามานะ อืม ดื้อเกินไปแล้วไปหลงกระเป๋าเฮ้ย
อะไรอะไรมา
ถึงบ้านแล้วทุกคน วันนี้พ่อไปรับคนเดียวปะ ลง ลืมกระเป๋า ลืมกระเป๋าเลยไปลง โอเค โอ้โห ถอดได้ด้วย อ่า เพราะว่ามันเร็ว เพราะไปรับครั้งแรกว่าจะเอาขึ้นนั่งคาร์ซีทแต่ว่าไม่ทัน เพราะรถหลายคันก็เลยเอาแสนดีนั่งหน้าเนาะ เดี๋ยววันหลังนั่งคาร์ซีทนะคะ พรุ่งนี้ให้พ่อไปส่งไหมแสนดีพรุ่งนี้ให้พ่อไปส่งไหมฮะแสนดีอยากไปรถรถตู้หรือว่าให้พ่อไปส่งพรุ่งนี้นะเอาเลือกเอาแสนดีจะให้พ่อไปส่งหรือไปรถตู้
อันนี้
เอาบอกพ่อชี้พรุ่งนี้จะให้พ่อไปส่งหรือไปรถตู้
ไปรถตู้
โอเค ไปรถตู้นะ ไปรถตู้นะคะ
ค่ะ
ไม่ให้พ่อไปส่งแล้วเหรอ โอเค ไปรถตู้นะ เพราะว่าเพื่อนเยอะเหรอ เพื่อนเยอะแล้วก็มีพี่ไอ้กอดเอาใช่ไหม โอเค ถึงบ้านเราแล้วนะทุกคน ไปลืมกระเป๋าด้วย หลง หลงผู้บ่าว ผู้บ่าวเอากระเป๋าไป ใช่ไหมอ้ายอ้ายเอากระเป๋าแสนดีไปเหรอลูก อ๋อแสนดีก็เลยไม่มีกระเป๋ามาวันนี้นะ พรุ่งนี้ต้องได้ใส่ถุงไปแล้วนะ โอเค bye bye ก่อน bye bye พ่อก่อน ชี้หันหน้ามาดีๆ หันหน้ามาแล้วยิ้มเฉยๆอย่าไปแกะ หันหน้า ขนาดมือเดียวยังดื้อปานนี้ bye bye ก่อน จะลงรถแล้วนี่ bye bye ชงจูบด้วยค่ะ
ในห้องนี้บายบายไม่ได้
อ๋อ เอามือข้างที่ bye bye ได้สิลูก เอา bye bye ชงจูบด้วยค่ะ mini heart ข้างนี้ mini heart ได้ไหม ไม่ได้เหรอ มันทำอะไรได้ I love you ทำ I love you ชิ ไม่ได้ เอาข้างนั้นทำอะไร I love you ข้างนั้นทำ I love you นี่ข้างนี้ทำ I love you ชิทำยังไงนี่ไง I love you
อันนี้มันเจ็บ
เอาไฟกันก่อน มันเจ็บอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มันมีแต่เจ็บ ไปกันเด้อ โอเค ทุกคนกลับบ้านก่อนนะฉันดีถึงบ้านแล้ว